ชายาริมทาง บทที่ ยี่สิบแปด น้องฮวาเฉิน คนที่ออกมาต้อนรับทั้งสองกลับไม่ใช่หวินซานกับหวีหลง แต่เป็นหวีหลิน พี่หวีหลิน ฮวาเฉินทักทายอีกฝ่าย ด้วยหน้าตายิ้มแย้ม จวนราชครูกว้างขวาง ดูปลอดโปร่งกว่าจวนอ๋องเป็นไหนๆ มีลานกว้างโล่งๆ และตัวเรือนที่ไม่เชื่อมต่อกัน บางส่วนยังดูเหมือนก่อสร้างไม่เสร็จอีกด้วย อย่ามัวแต่เหม่อ เดี๋ยวจะหกล้มเอาได้ วีหลงที่เดินตามมาทีหลัง ทักหญิงสาวตรงหน้า ข้างกายนางยังมีราชครูตามมาด้วย ยินดีต้อนรับ สู่จวนราชครู หวินซานยิ้มแย้มให้แก่คนทั้งสอง ท่านราชครู หยินเยี่ยทักทายกับ ชายหนุ่มก้มศีรษะลงเล็กน้อย ตอนนั้นฮวาเฉินเองก็ก้มลงตามสามีด้วยเช่นกัน ท่าทางเลียนแบบของนางทำเอาอุ๋ยหลงหัวเราะออกมาเบาๆ ด้วยความเอ็นดู ให้กระหม่อมพาชมจวนนะพะยะค่ะ ราชครูเสนอตัวกับฮวาเฉิน ได้ ฮวาเฉินพยักหน้า แม้หวินซานจะเป็นคนคุ้นหน้า แต่นางก็ยังมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสนิทคุ้นชิน เหมือนตอนที่อยู่กับหวีหลง หรือหวีหลินอยู่ดี หวินซานเห็นท่าทางของฮวาเฉินแล้ว ก็มิได้พูดอะไร เขาผายมือไปทางด้านข้าง เชิญพระชายาทางนี้พะยะค่ะ ฮวาเฉินเดินไปตามทางที่หวินซานชี้นำ โดยไม่ได้คิดอะไร แต่ในขณะที่หยินเยี่ยกำลังจะเดินตามไปนั้น กลับถูกหวีหลงห้ามเอาไว้ ปล่อยนางไปกับสามีข้านั่นล่ะ ส่วนตัวเจ้าไปกับพวกข้า หยินเยี่ยรู้สึกไม่พอใจ จนต้องขมวดคิ้ว เจ้าจะไม่พอใจอะไรกัน ตามข้ามาเร็วเข้า หวีหลงย้ำอีกครั้ง เมื่อเห็นหน้าของน้องชาย นี่ก็เพื่อนางหรอกนะ เร็ว ไปคุยกันเรื่องงานเลี้ยงก่อน สามีน้องหญิงสี่ รออยู่ที่ห้องรับรองแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว หยินเยี่ยตอบรับอย่างเสียไม่ได้ ไม่ว่าเมื่อไหร่ พวกนางก็จะต้องลากเขาไปร่วมด้วย โดยที่เขาปฏิเสธไม่ได้อยู่เสมอ เป็นอย่างไรบ้าง หานซุนเยียนโบกมือไหวๆ ให้คนทั้งสามที่กำลังก้าวเท้าเข้ามาในห้องรับรอง เมื่อหยินเยี่ยนั่งลงเรียบร้อย หลี่หลงก็ไล่บรรดาสาวใช้บ่าวไพร่ออกไปจนหมด ท่านพี่ ท่านเล่าเรื่องที่รู้มาให้หยินเยี่ยฟังเร็วเข้า หวี่หลินเร่งสามี ได้ได้ เอาล่ะ หานซุนเยียนกระแอมหนึ่งครั้ง ก่อนเล่าเรื่องที่ตัวเองได้รับรู้มา วันก่อน ข้า เอ่อ ใช้ชาวเอ๋อเป็นข้ออ้าง จริงๆข้าไม่ได้อยากทำเช่นนี้หรอกนะ แต่ว่า ท่านพี่รีบๆเข้าเรื่องสักทีเถอะ พอดีว่าข้าคิดจะถามเรื่องต่างๆของเหมยเหยาจากหัวเสียนคังเสียหน่อย เพราะอยากจะรู้ว่านิสัยใจคอของนางเหมาะสมกับชาวเอ๋อหรือไม่ แต่เขากลับปฏิเสธ แล้วบอกว่าเขาเป็นขุนนางกรมยุติธรรม แม้เหมยเหยาจะมีมารยาทงดงามเสมอ แต่เขาไม่อยากใช้ข้ออ้างว่ามีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน เพียงเพราะบุตรสาวของตนแต่งงานกับบุตรชายของเจ้ากรมยุติธรรม ผู้พูดถอนหายใจเฮือกใหญ่ ในตอนที่ฝ่ายนั้นพูดทำเอาเขารู้สึกหน้าตึงอย่างบอกไม่ถูก ที่จริงข้าไม่อยากทำเช่นนี้สักนิด เป็นนางที่บังคับให้ข้าทำ เจ้ากรมยุติธรรมโอดครวญราวกับว่าตัวเองต้องความผิดเพราะถูกผู้อื่นบังคับ ใครจะไปรู้ว่าเขามีความคิดลึกล้ำเช่นนั้นได้เล่า หวีหลินยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ ชาวเอ๋อของเราไม่มีค่าอะไรเลยหรือนี่ ไม่หรอก เป็นเพราะนางมีคนที่หมายมั่นอยู่แล้วตั้งหาก หยินเยี่ยตอบ พลางยกถ้วยชาขึ้นจิบ ฮ่า แล้วเหตุใดเขาจึงไม่พูดเช่นนั้นเล่า หวีหลินตั้งข้อสงสัย ข้าคิดว่าเขาคงพอจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บ้างไม่มากก็น้อยแหละนะ นับว่าเป็นคนที่มีความคิดลึกล้ำจริงๆเสียด้วย เพราะหากว่าเขากล่าวว่านางมีคู่มั่นอยู่แล้ว ก็เป็นคำปฏิเสธได้อยู่ หากท่านถามต่อว่าคู่มั่นของนางคือใคร สุดท้ายเขาก็ต้องตอบออกมาอยู่ดี หากใช้เรื่องว่าไม่ต้องการจะโดนคำครหา แม้กระทั่งท่านก็ยังต้องรู้สึกเห็นด้วย และเงียบปากไม่กล้าถามต่อไป ท่านอ๋องพูดสิ่งที่ตัวเองคิดให้ทุกคนฟัง คู่มั่นของนางเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้กันหรือ หวีหลงถามขึ้นด้วยความสงสัย คู่มั่นของนางก็คือนายกองหลี่ อดีตคนรักของฮวาเฉินนั่นล่ะ เพียงแค่หยินเยี่ยพูดถึงหยงเซิ่ง เขาก็รู้สึกร้อนรุ่มในใจ ไม่รู้ว่าตอนนี้นางจะตัดใจจากคนรักเก่าได้ขาดแล้วหรือยัง แล้วเหตุใดถึงไม่อยากให้รู้ด้วย หวีหลินฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนัก ใครๆก็รู้ว่าเจ้ากับหยินเยี่ยเป็นพี่น้องกัน ทั้งยังสนิทสนมกันอย่างยิ่ง เขาคงพอจะคาดเดาได้ว่า พวกเรารู้เรื่องที่ว่าน้องฮวาเฉินถูกสับเปลี่ยนตัวมา ดีไม่ดี เขาอาจคิดว่าพวกเรารู้เรื่องที่นางเคยมีคู่มั่นหมายเป็นนายกองหนีแล้วด้วย หากเราได้รู้อีกว่าหลังส่งตัวบุตรสาวคนโตมาแทนบุตรสาวคนเล็ก แล้วยังจะเอาคู่มั่นของคนพี่ไปให้คนน้องอีก คงกลัวว่าพวกเราจะรู้สึกไม่ดีกับเขากระมัง เจ้ากรมยุติธรรมคาดเดาเหตุการณ์ เรื่องแบบนี้จะปิดได้นานสักเท่าไหร่เชียว ฮะ เขาคิดจะปิดใครกัน เรื่องแบบนี้ ข้าต้องไม่พอใจแน่นอนอยู่แล้ว หวีหลินกล่าวอย่างไม่พอใจ เขาเป็นคนมีความคิดดี แต่น่าเสียดายที่ลำเอียงไปเสียหน่อย เรื่องราวภายในจวนของตัวเอง ใครบ้างอยากจะเปิดเผยให้ผู้อื่นได้รับรู้ หานจุนเยียนพูด แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตอนนี้เขายังหาทางเล่นงานหัวเสียนคังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เอาล่ะ จากสายข่าวของข้า วีหลงพูด พลางเอามือป้องปาก สามีของข้าเอง นางขยิบตาให้คนทั้งสาม เขาบอกว่านอกจากหัวเสียนคังแล้ว ก็มีแม่ทัพหลี่ และฮูหยินใหญ่ บุตรชายคนโต บุตรชายคนรอง คุณหนูใหญ่ แล้วก็มีเจ้ากรมหกกรม และฮูหยินใหญ่ของแต่ละคน รวมถึงบุตรชายบุตรสาวของพวกเขาด้วย ขุนนางขั้นสาม นอกจากบิดาของฮวาเฉิน ก็ยังมีเจ้ากรมพิธีการที่เพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งไม่นาน และเจ้ากรมกลาโหม ก็ดูไม่มีอะไรผิดปกติ คิดอย่างนั้นหรือ งานนี้ต้องมีงานมงคลแน่ๆ น่าจะเป็นการพระราชทานสมรสให้แก่คุณชายรองตระกูลหลี่ และคุณหนูรองตระกูลฮั่ว หวีหลงหลี่ตามองไปทางน้องชาย นางลืมเขาแล้วหรือยัง คงจะไม่หมดสติไปตอนทราบข่าวใช่หรือไม่ ไม่มากก็น้อย หยินเย่ไม่กล้าตอบ ที่จริงหมดสติไปเลยก็น่าจะดีกว่านะ อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องเจอเรื่องยุ่งยาก หวีหลงหัวเราะเสียงดัง ดูเหมือนพักนี้ น้องชายของนางจะแสดงอารมณ์ได้หลากหลายอยู่เหมือนกันนะ คู่นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป นางอยากจะรู้นะ พระชายา ห้องนี้เป็นห้องหนังสือของกระหม่อมเองพะยะค่ะ อีกฟากหนึ่ง หลินซานพาฮวาเฉินเดินชมรอบจวนไปเรื่อยๆ ท่านราชครู ท่านไม่ต้องพูดสุภาพกับข้ามากก็ได้ คือว่าข้าไม่ค่อยชิน ฮวาเฉินเอ่ยออกมาอย่างอดไม่ได้ คนตรงหน้ามีอายุมากกว่าบิดาของนางด้วยซ้ำ ถ้าเช่นนั้น ให้กระหม่อมเรียกพระชายาว่าอะไรดีพะยะค่ะ ราชครูถามกับยิ้มยิ้ม เรียกว่าฮวาเฉินก็เพียงพอแล้ว หญิงสาวพูดด้วยความเกรงใจ ไม่รู้จะกล่าวอย่างไรดี ฮ่าฮ่า ขืนข้าเรียกเจ้าอย่างสนิทสนมเช่นนั้น หญิงเยี่ยคงไม่พอใจ หลินซานหัวเราะร่า ท่าทีเป็นมิตร ทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายขึ้น ตงซู เจ้าจะเดินตามข้าอีกนานหรือไม่ ราชครูถามชายหนุ่มที่เดินตามเขากับฮวาเฉินมาตั้งแต่แรก เรียนท่านราชครู ท่านอ๋องสั่งให้ข้าน้อย อยู่ดูแลพระชายาขอรับ ขออภัยด้วยขอรับ ตงซูก้มศีรษะรายงาน อันที่จริง ข้าน้อยมีเรื่องอยากจะถาม ท่านราชครูอยู่สักเล็กน้อย ไม่ทราบว่าพอจะมีเวลาหรือไม่ขอรับ อืม หวินซานขานรับในลำคอ น้องฮวาเฉิน เดินหน้าไปทางซ้าย มีสวนดอกไม้อยู่ อย่างไรไปรอข้าที่ตรงนั้นก่อนดีหรือไม่ ได้ ฮวาเฉินพยักหน้าทีๆ แล้วเดินไปตามทางด้วยความตื่นเต้น สวนดอกไม้หรือ นางอยากรู้จริงว่าจะเป็นอย่างไร เอาล่ะ มีอะไรก็รีบพูดมา หยินเยี่ยมีเรื่องอะไร ฝากมาถึงข้าอย่างนั้นหรือ หวินซานถามขึ้น ด้วยคิดว่าตงซูจะมาส่งข่าวตามปกติ ท่านราชครู หนังสือเล่มนี้เป็นของท่านใช่หรือไม่ขอรับ ชายหนุ่มดึงหนังสือเปื่อยๆเล่มหนึ่งออกมาให้ราชครูดู ฮ่า รู้ตัวเร็วนัก ใครเป็นคนเจออย่างนั้นหรือ หยินเยี่ยละสิแบบนี้ น่าเสียดาย น่าเสียดาย หวินซานส่ายหน้าด้วยความเสียดาย ที่จริงเขาอยากจะแกล้งคนทั้งคู่ โดยหมายจะให้พระชายาเป็นผู้อ่านเสียมากกว่า ท่านราชครู หนังสือเล่มนี้ไม่สมควรให้พระชายาอ่านนะขอรับ ตงซูขมวดคิ้ว มีสีหน้าเคร่งเครียด เอาล่ะ เอาล่ะ ข้าเข้าใจแล้ว หวินซานยกมือห้าม ครั้งหน้าเขาจะวางแผนให้ดีกว่านี้ ท่านราชครู ท่านจะเก็บหนังสือเล่มนั้นไว้ทำไมขอรับ ตงซูถามขึ้น เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้าเก็บหนังสือเล่มเดิมเข้าไปในอกเสื้อ หนังสือเล่มนี้เป็นของข้า ข้าก็ต้องเก็บคืนมาสิ ราชครูสูงวัยตอบอย่างไม่อาย ยอมรับอย่างหน้าตาชื่นบาน เอาล่ะ ข้าต้องกลับไปหาน้องฮวาเฉินแล้ว ไม่มีอะไรก็ไปเถอะ เรียนท่านราชครู ท่านอ๋องสั่งให้ข้าน้อย อยู่ดูแลพระชายาขอรับ ตงซูกล่าวย้ำคำเดิมกับคนผู้นี้ เขาไม่อยากจะไว้ใจเลยจริงๆ ฮาวาเฉินที่เดินแยกออกมา ก่อนจะเดินเข้าไปในจุดที่เป็นสวนดอกไม้ ซึ่งก็สมดังคำพูดจริงๆ แม้จะไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็เรียกได้ว่ากว้างขวางพอสมควร ดอกไม้หลากหลายพันธุ์ปลูกสลับกันไปมาอยู่ทั่ว มีทางเดินหินแคบๆตัดผ่าน หญิงสาวเดินเข้าไปตามทางเดินที่ขดตัวไปมา ก่อนจะย่อตัวลงข้างทาง เพื่อเขี่ยดอกไม้สีชมพูที่เบ่งบานชูช่ออยู่ใกล้ๆเล่น แม่นางน้อย เจ้าเป็นใครกัน เสียงของชายหนุ่ม วัยพอๆกันกับฮวาเฉินทักขึ้น ด้านหลังของเขา ยังตามมาด้วยเด็กสาวที่อายุไม่ห่างจากฮวาเฉินสักเท่าไหร่ อา ฮวาเฉินไม่นึกว่าจะมีผู้อื่นอยู่ในที่นี้ด้วย หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย ยืนขึ้นอยู่ที่เดิม แล้วส่งยิ้มให้อีกฝ่าย แม่นางน้อย เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ เป็นคนหนูมาจากบ้านไหนกัน ชายหนุ่มมีรอยยิ้มจางๆขึ้นมาทันที ที่เห็นฮวาเฉิน แม้ว่าแท้จริงแล้ว คนทั้งสองจะมีอายุประมาณกัน แต่ด้วยความที่เป็นสตรี หญิงสาวจึงตัวเล็กกว่ามาก อีกทั้งใบหน้ายังอ่อนวัย เขาจึงคิดว่านางมีอายุพอๆกับเด็กสาวที่ตามมาด้วยเท่านั้น ท่านพี่ เหตุใดท่านไม่แนะนำตัวเองก่อน ท่านไปถามชื่อนางได้อย่างไร เด็กสาวที่ตามมาหัวเราะคิกคัก ท่าทางเช่นนั้น ฮวาเฉินเห็นแล้ว ก็ให้ชวนนึกถึงใครบางคน อา เสียมารยาทแล้ว ข้ามีชื่อว่าเชา โอ้ย ในขณะที่เขากำลังจะแนะนำตัว พลันถูกใครบางคนตีศีรษะจากทางด้านหลัง พี่อู่ซี เชาจี เจ้าคิดจะเกี้ยวพาฮูหยินของท่านน้าหรือไร อู่ซีลูบพัดไม้ของตัวเอง แล้วหัวเราะเบาๆ ให้แก่ใบหน้าเจื่อนๆของชายหนุ่มอายุน้อย ท่านอู่ซี ฮวาเฉินทักทายชายหนุ่ม คารวะพระชายาพะยะค่ะ อู่ซีก้มหน้าให้พระชายาสาวเล็กน้อย ฮูหยินของท่านนะ พระชายา ฮ่า พระชายาในผิงอ๋องหยินเยี่ย เด็กสาวที่ตามมาด้วยรู้ความก่อน คารวะพระชายาเพคะ หม่อมชั้นชุนอี เป็นบุตรสาวของเจ้ากรมยุติธรรม หานซุนเยียนเพคะ นางย่อตัวก้มศีรษะ ทำความเคารพ ไม่ต้องมากพิธีไป ฮวาเฉินเอ่ยบอก ทั้งสองคน เป็นบุตรของพี่หวี่หลินอย่างนั้นหรือ กระหม่อมเชาจีพะยะค่ะ ชายหนุ่มได้สติจึงรีบแนะนำตัวทันที อายุเขาน่าจะพอๆกับพระชายาพะยะค่ะ ส่วนน้องชุนอีน้อยกว่าประมาณสามปีพะยะค่ะ อู่ซีแนะนำคนทั้งสองให้นางรู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก ฮวาเฉินยิ้มให้ คนทั้งสามก็ยิ้มตอบรับ ทว่าในใจเชาจีรู้สึกเสียดายลึกๆ นึกว่าจะได้ทำความรู้จักกับสาวสวยเพิ่มอีกสักคนสองคนเสียอีก อ้าว มาอยู่ที่นี่กันหมดเลยหรือ หลินซานที่ตามฮวาเฉินมาทีหลัง เมื่อมาถึงก็เจอทั้งบุตรชายของตัวเอง และบุตรชายบุตรสาวของน้องสาวหวี่หลงครบหมด ท่านพ่อ ท่านลุงเขย ท่านลุงเขย ทั้งสามเรียกชายสูงวัยตรงหน้า พอเจอพวกเจ้าพร้อมกันหมดสามคนแบบนี้ ทำเอาข้าแก่ตัวลงไปเลย คำพูดของราชครูทำเอาทุกคนหัวเราะคึกครื้น ท่านราชครู สวนดอกไม้ที่นี่สวยมาก ฮวาเฉินเอ่ยชมด้วยความจริงใจ ขอบคุณ สวนนี้หวีหลงเป็นคนสั่งทำเอง ถ้าเจ้าชอบ นางก็คงจะดีใจนะ หลินซานยิ้มตอบ ท่านพ่อ เจ้าเชาจีดูเหมือนจะเสียดายอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อมีเรื่องสนุก อู่ซีก็ไม่พ้นที่จะบอกให้บิดาทราบ <laughs> เจ้าเด็กเจ้าชู้ หลินซานส่ายหน้า พระชายาเพคะ ดอกไม้ชนิดนี้มีกลิ่นหอมหวาน จะนำไปทำอาหารก็อร่อยนะเพคะ ชุนอีค่อนข้างดีใจที่ได้เห็นหญิงสาวที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน จึงชวนพูดคุยอย่างสนิทสนม นางเป็นเด็กสาวที่ร่าเริงและมีมิตรไมตรีให้แก่ผู้อื่นไม่แพ้มารดาเลยทีเดียว ชุน ชุนอี เจ้าพูดจริงหรือ ฮวาเฉินรู้สึกตื่นเต้น อันที่จริง นอกจากเซียงเซียวแล้ว นางก็ไม่เคยได้พูดคุยเล่นกับหญิงสาวคนอื่นที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันสักเท่าไหร่นัก ดูสิท่านพ่อ เจ้านั่นทำตาละห้อยใหญ่แล้ว อู่ซีชี้พัดให้บิดาดูท่าทางของชาวจีอีกครั้ง เจ้าเด็กนี่ เจ้าชู้เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ เหตุใดผู้เป็นพ่อที่นิ่งจนแทบจะเหมือนผู้ออกบวช จึงมีบุตรชายที่ชอบเกี้ยวพาหญิงสาวไปทั่วได้ หวินซานลูบคางของตัวเอง ท่านลุงเขย บิดาที่ตั้งใจทำงาน ยังมีบุตรชายที่เอาแต่เอ้อระเหยลอยชายไปมาได้เลยนี่ ชาวจีได้ยินวาจาของคนทั้งสองที่พูดกระทบถึงตัวเอง จึงโต้กลับไปบ้าง พี่ชายอย่างข้าใจกว้างพอที่จะไม่โกรธเคือง อู่ซีสะบัดพัดในมือไปมา เฮ้ย ชาวจีหันกลับมามองน้องสาวที่พูดคุยกับน้าสะใภ้ของตัวเอง พลางคร่ำครวญในใจต่อ อีกไม่นานเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางขั้นห้าแล้ว ถึงตอนนั้นก็คงจะพอมีสาวบ้านไหนมาต้องตาต้องใจเขาบ้างล่ะ หากมีหญิงสาวสองคนที่มาสนใจเขาพอดี ก็ให้คนหนึ่งเป็นฮูหยินเอก อีกคนเป็นฮูหยินรอง ระหว่างคิดเพลินๆ เขาก็ไม่ได้สังเกตเลยสักนิด ว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นอีกแล้ว เวลานี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว สมควรจะกลับไปกินอาหารเที่ยงได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ทุกคนต่างก็เกาะกลุ่ม เดินกลับโดยมีหวินซาน ที่เดินคุยกับบุตรชายอยู่ด้านหน้า ตามด้วยสองสาว และตงซูที่ปิดท้าย พี่เชาจีชอบคิดเรื่องไม่ดีอยู่เรื่อย พระชายาต้องระวังนะเพคะ ชุนอีชวนฮวาเฉินพูดคุยตลอดทาง ไม่ดีอย่างไรหรือ เขาชอบฝันหวาน เรื่องการงาน แล้วก็ชีวิตแต่งงานจนนั่งเหม่อลอย ซ้ำยังมีนิสัยชอบเกี้ยวพาราสีผู้หญิงคนอื่นไปเรื่อยๆอีก ไม่ว่าคุณหนูคนใด ก็รู้เรื่องความเจ้าชู้มากรักของพี่ชาวจีทั้งนั้นแหละเพคะ หญิงสาวยิ่งพูดก็ยิ่งเพลิน อันที่จริง เรื่องที่พี่ชายเป็นเช่นนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นัก แต่นางกลัวเพื่อนสาว บุตรสาวขุนนางคนอื่นๆ จะต้องมาแต่งกับคนช่างฝัน เช่นพี่ชายตน จึงมักจะแอบใส่ไฟอยู่บ่อยๆ อา เจ้าชู้มากรักอย่างนั้นหรือ ผู้ชายที่มีหลายภรรยา นางไม่ชอบเลย มารดาของนางก็ไม่ชอบเช่นกัน ฮวาเฉินพยักหน้ารับอย่างตั้งใจฟัง อย่างไร พระชายาก็แต่งงานแล้ว คงไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ หากมีพี่น้องผู้หญิงแล้วล่ะก็ จะต้องรีบบอกให้พวกนาง ไปให้ไกลจากเขาเลยทีเดียวนะเพคะ ได้ ฮวาเฉินรับปาก พี่น้องผู้หญิงอย่างนั้นหรือ เหมยเหยาน่ะหรือ <laughs> อู่ซี อดที่จะหัวเราะไม่ได้ สาเหตุที่เจ้านั่นไม่ได้แต่งงาน จะต้องเป็นเพราะน้องสาวแสนซนคนนี้แน่ๆ เจ้าเด็กลอยชาย ไปตามท่านแม่เจ้ามาได้แล้ว หวินซานตีไหล่ของบุตรชายตัวเอง น้องฮวาเฉินมาทางนี้เถอะ ห้องอาหารอยู่ที่เรือนด้านนั้น เราไปรอกันก่อนเถอะ ราชครูผายมือไปทางเรือนหลังยาวที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แม้แต่ละเรือนจะไม่มีทางเดินเชื่อมถึงกัน แต่ก็มีต้นไม้ปลูกอยู่ตลอดทาง ทำให้ร่มรื่นไม่ใช่น้อย ที่นี่ต่างจากจวนอ๋องมากจริงๆ ฮวาเฉินเป็นผู้เริ่มบทสนทนาต่อ อืม จวนอ๋องเป็นเช่นนั้น มาหลายต่อหลายรุ่นแล้ว การต่อเติมก็ไม่มาก มีเพียงการบำรุงรักษา แต่จวนราชครูแห่งนี้ ในตอนแรก เป็นเพียงพื้นที่โล่งกว้างเท่านั้น หลินซานตอบ ในหัวก็คิดถึงเรื่องเมื่อครั้งที่มาอยู่ใหม่ๆ แล้วทำไมท่านลุงเขยไม่ให้ใครมาสร้างที่นี่ให้เรียบร้อยล่ะเจ้าคะ ชุนอีถามขึ้นมาบ้าง ที่จริง ตอนแรกๆ จักรพรรดิในตอนนั้นก็ถามข้าเช่นนี้เหมือนกัน แต่ข้าคิดอยากได้เรือนหลังเล็กๆ ที่มีพื้นที่กว้างขวางมากกว่า พระองค์ก็เลยสร้างเรือนหลังเล็กๆให้ข้าแทน ก็คือเรือนหลังนั้นนั่นแหละ เขาชี้ไปยังเรือนไม้หลังใหญ่ที่อยู่อีกฟาก แต่พออยู่ไปสักพัก ก็มีหวีหลงมาอยู่ด้วย จึงจำเป็นต้องขยายเรือนออกไปอีกหลายจุด ไหนจะเรือนหนังสือ เรือนรับรอง สวนดอกไม้ เยอะไปหมด ข้าได้ยินว่ามีสวนสัตว์ด้วย สวนสัตว์อย่างนั้นหรือ ก็แค่สัตว์ที่ข้าเก็บมาเลี้ยงเท่านั้น หลินซานหัวเราะเสียงดัง เอาไว้ช่วงบ่ายค่อยไปดูก็แล้วกัน ใช้เวลาไม่นาน คนทั้งกลุ่มก็เดินมาถึงห้องอาหารที่อยู่ในเรือนรับรอง หลังยาวยกพื้นสูง ด้านหนึ่งของผนัง ยาวเป็นประตูเลื่อนที่เลื่อนออกจนเปิดโล่ง โต๊ะอาหารทรงกลมจัดไว้อยู่กลางห้อง เมื่อฮวาเฉินมองรอบๆไปมา ระหว่างที่รอให้สาวใช้ในจวนจัดวางจานอาหาร หญิงสาวก็เห็นคนอีกกลุ่มตามมาอยู่ด้านหลัง และก็มีชาวจีที่ถูกทิ้งเอาไว้ก่อนหน้าตามมาด้วย ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ